อาหารป่าครับอาหารป่าครับพี่น้อง
หมักเล็บเยียว
หูจักบอ กินได้ครับ อืม
เดี๋ยวกัดนี่มามีกเนี่ยมีกเนี่ยคุณมีก เดี๋ยวดูสิ ศูนย์จะมีอะไรไปทำไม
นี่
มันเลยคือเบลอะไรเดินตรงริมเมียเจ็บที่นี่มันเบลเธอ เดินติดดับตีเนาะ
เขาเรียกอะไรเม้นมาบอกเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
บางทีที่เราเริ่มเน่เลยเตียง
มารอรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง
เล็บแมวเด้อพี่น้องเด้อเล็บแมวจ้า
ผลไม้ป่าบ้านนอกบ้านนา
กินได้ครับกินได้ อืมอืม
อืม
ครับ
แซ่บคือเก่า ผลไม้ป่าครับพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคือเก่า เล็บเยี่ยวหรือเล็บแมววะ <laughs> เม้นมาบอกในเด้อพี่น้องเด้อ เรียกไม่ถูกดอก <laughs>
แม่คงเรียกเอาบักหมากเล็บแมว
สาเขมรเรียกสังเคอร์
เราเล็บเล็บแมว
อืมเล็บแมวเล็บเยี่ยวเล็บแมวจักเล็บอะไรดอก ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยได้เห็นหน้าหล่อๆหรอกเนาะ เจ้าของช่องหน้ารอก็ก็อื่นเลย รถเกี่ยวมาแล้วพี่น้องนี่นี่นี่
แต่เองเวียนซีพีก็เลยนอน
หน้าตาหน้าตาในหน้ารถเกี่ยวนี่นี่เด้อนี่เด้อดูไว้เด้อนี่
ใส่
นี่นี่ในหน้ารถเกี่ยว
แต่ไม่ต้องวิลพาเลย ตัวกินเอาไป
สนใจติดต่อเด้อจังใดก็เกี่ยว
เออมือนั่น
น้ำท่วมบ่ท่วมก็เกี่ยวเบิดนั่นละ เมายัง มือเงยมือไอ้เวลาตุ้มปงไอ้ลือละขมาวงิด